ตัวบักเอฟเลย ปั๊บ ขึ้นฟังแล้วอึ๊บโอ้ เลยปั๊บอือ
เอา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 ได้ยักตัวเอา
โอ้
อู้
โห
ได้บ่
ตัวหนึ่ง
ได้ตัวเดียวสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
พี่น้องบรรยากาศยามแลงครับผม
แม่นค่ะ
หาไต่เขียดคือเก่าเนาะมื้อนี้เนาะมาลองไต่เขียดเบิ่งเด้อครับผมอากาศร้อนๆพี่น้องสิออกบ่ แต่ก็จับได้หลายเติบเนาะซะเดือนเนาะ
จ้า
ก็บ่ค่อยได้ถ่ายเด้อครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันยาวๆพี่น้องมื้อนี้สิหมานหลายส่ำใดเนาะครับผมไปลุ้นกันครับผม
ไปค่ะ ตัวบักเอฟเลย
ตัวอย่างใหญ่
โอ้ยจำกุบหน่อย นี่ อ่านโอ้ใหญ่ได้สำนีซิปโตกับขัวอ้อมแล้วนะนะ
แม่น อยู่ใต้หลืบเลยนะคุบ
จุ๊บโอ้ย ใหญ่เหมือนเดิมอืม โอ้ยเกือบหลุดมือ
อืมคือตัวดัง
ฉันว่านี่ เออ นี่รอยตีน รอย นั่นตัวน้อย ให้เกียรติ
นี่แต่ก่อนดิน
ให้ก่อนดิน
นั่นแหละ
นี่บ่
แม่น
บ่เห็นตัวเขียดเลยนี่ อู้นี่ดีถือกูดี อืม
อืม โม่
งามแห้งตัวนี้ ปั๊บเลย นี่ เฮ้ย นั่นทีล่ะ
อยู่ในหลุม
ให้ลงไป ให้คือบ่เห็นให้
ดูนั่นนั่นนั่นนะพูนนะ
อุ้ย นั่นโอ้ย โอ้ยตัวใหญ่เลย
พูนพูนที่ละพูนเต็นน้องๆกวนโอ้ยไป
พ่อเว้นเขียด โอ้
ไปบักคักเลย
ย คู่ปั๊บเลยยันบ่ได้เออเออเออนี่ คู่ปั๊บ
ตัวใหญ่ดิ
อุ้ยอุ้ยตัวนึงอุ้ยตัวนึงอุ้ยตัวนึงอุ้ยอุ้ยโดดไปแล้ว นี่อุ้ยผมใหญ่ โอ้ยยังกัด
คุบนั่งคุบปั๊บอือนั่น
อืม
นี่ปุ่นได้ออมก็เอาดอกมันนั่นน่ะ
ใช่ล่ะ โอ้ยจ่อยจ่อยจ่อยอุ้ยเกือบหลุดมือ
โอ้ได้หลายเติบเลยเด้อครับนี่
นี่ เราได้ทายให้จ้ะ
เบิ่ง
ยางจับอยู่พอดี
เสาเดือนยางจับ
เห็นหลายตัวนี่วะ
โอ้ได้ออมหน่อยพุ่นได้เนี่ย
เนียนค่ะ
จอดได้เสาเดือน
มีตัวนึงไงนั่นโดดน้ำจ่อย
งานตัวลงน้ำจ่อย เสียงเขียดห้อง หอนบรรยากาศยามหน้าฝนเด้
เนาะ ยามใด ตกเร็วๆในเด้อ
เพิ่นสูบน้ำลงมาเด้ครับผม เขียดหมูต้มงามพี่น้อง
อยู่ใต้เฟืองเด้อจ้ะ
อยู่เต็มเครื่องได้ช่วงนี้เนาะ
ตัวนี้ง่าย นี่ มันตัวใหญ่จนว่า
เปิดเบิ่งไต่เพื่องมันเข้าให้ดุดไล่หลายเลย
ถ้าเปิดเนี่ยก็เว้นคือสิได้อยู่นี่
แม่นอยู่
พอมันสูบน้ำจับปลาเนาะ
แม่นดินชื้นเนาะ
อันนี้ เย็นชื่นเขียดมันมาดูด คืออยู่เด้ล่ะเนาะอ้ายเนาะ
แม่นอยู่
ไปหาต่อ
มีนั่งตัวหนึ่ง อันนี้ลีอยู่
อีกแล้วบ่นี่เนาะ
เห็นปะ
นี่ อีกตัว อืม
เอาเอาไปคุบคุด ได้บ่ โอ้ยเต็มแซวอยู่เนาะ เราเริ่มออกแล้วเริ่มหอนแล้ว
อืมแม่นมื้อนี้ร้อนกว่าทุกมื้อเลยร้อนแรง
พูด พูดตรงไงนึงนั่งพูดพูด โอ้ยตรงไงเลย นี่
ว้าย
โอ้ยโอ้พูด
อุ้ยต้ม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 
โอ้ยไปบ่ได้เป็นต้มปุ่นปุ่นนะเป็นน้อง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 อยู่
จมโอ้ยเอาได้เอาได้เอาได้
เอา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 รัดนางรัดรัด เอา
มาละเขียด
เอาพูดเอง
ฮะ
เท่านั้นเอง เอาเอา
อุ้ยไปจ้อย
เข้าป่าจ่อย
อู้ไรนี่
โอ้เล่นนี่กลกันว่า ยังท่านอยู่ เอานั่งคุบนี่
ปั๊บ นี่โอ้ยตัวใหญ่เด้อ โอ้ยเอาตัว
เอานั่งเอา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 ได้ยักตัวเอา
โอ้ย
อู้
โอ้
ได้บ่
ไอตัวหนึ่ง
ได้ตัวเดียว
นี่ตัวใหญ่
อู้
น้ำเกือบบ่แข็งหน่อย
นี่หูจักวงเดือนปะ
อืม
นานหือเกือบสำโขบ
เออ เออเนาะ เจอคงเดือนหน่อยไปแล้ว
หูจักวงเดือนปะ
อืมสีคุณหลอยยังมาแล้ว
ก็หอนแห้งๆก่อนเนาะเสียดออกหลายๆจังสิคุบม้วนๆพี่น้อง
อืม แต่โคบโคบเนาะ
แมนคือสุปีนั่นอุ้ยนี่แมนจับหมวดครับ
อืม อันนี้คือทดสอบทดสอบ test test เดี๋ยวมกเดี๋ยวออมโอ้
แต่ยังร้ายเลยพี่น้อง
เดี๋ยวออมอยู่จ้ะ
บ่ค่อยได้ทายเนาะส่วนหลายเนาะ
แมน
ครับผมเฮ้ยจอด
ไป เก็บอีกเก็บน้อยๆจ้ะ
บรรยากาศหาอยู่หากินนะครับผมช่วงค่ำคืนเนาะอากาศร้อนๆก็มาผ่อนคลายอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าผู้เด้นางผู้เด้ พูดเนี่ยเห็นอยู่พุ่น เด้ เห็นบ่
สายไต่สายไต่เขารู้กัน
นั่นเด้
โอ้ดีตัวบักใหญ่
ไปไปเบิ่งก่อน โอ้ตกขี้ตม โอ้ยางอย่างไกลด้วยนี่
แล้วจะจมตัวคือตัว
ไปได้บ่ล่ะที่ต้มหลายเด้อ
ไปได้หุ่นเลย
ว้ายต้มเลยนี่
ปูไปได้ปูไปได้ผู้ไร
นี่ดิสิหอดแล้วเอ้า
อ่ะเป็นชาตัวเบามีตัวเนาะ
มานางมา โอ้ตัวไงเลยพี่น้องยางมาใกล้นึง อืม
ว้าวสวยงาม ป๊อบปั๊บนี่ เขียดกำลังออกจากง่ายไหมบ่จอยๆเนี่ยเนาะหน่อยเนาะ
แม่นอยู่ บ่ทันได้ มีน้ำมีนวลดอก
บ่ได้สมบูรณ์
ได้บ่ได้บ่วงเดือนโอ้
นี่
โหไวขนาด
โอ้โหตัวบักใหญ่ใหญ่ นี่
ถ่ายบ่ทันเลย ตัวยังใหญ่ เห็นบ่
อยู่ในแอบแอนี่เนาะปัญหาความชื้น
ลบเมาบ่
แมนนี่โอ้ตัวใหญ่เติบเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาให้เบิ่งคักๆนี่
นั่นเห็นบ่
แอบดีจังเลย
โอ้ตัวยังไงเลย
มากเลยอยู่ในหลืบตีนควย
เนี่ย ตีนควาย
นี่ บอก เออใหญ่แหง
ตัวยังไงเลยนะ
แอบแอบ แอบบ่แอบบ่ อืมนี่อกโลกเลย เยอะ ปั๊บโอ้ยอุ้ยจิ้งหรีดดำนะนี่ นี่ออกแล้วนี่เริ่มออกแล้วจ้ะนี่
จิ้งหรีดดำวันนี้มาหาเขียดเนาะบ่เอาดอก
อืม แมนอีดีบ่บ่เอาดีนะ
แม่นั่นเนาะ
เออบ่เอากับบ่เอาตัว
บ่ได้มาหาจิ้งหรีดวันนี้มาหาเขียดพี่น้อง
อืม ซื่อสัตย์ต่อการทำมาหากิน
เพิ่นสิเปลี่ยนสีตามสภาพดินเนาะ
อืม แม่น ขาวเออ มันเป็นเป็นเป็นอยู่ในดินดำมันเกิดเป็นสีดำเลยเป็นพรางโต
หญ้านี่ก็หญ้าเห็นบ่ นี่ก็หญ้านี่
ปั๊บ อู
ตัว้ใหญ่เด้
นี่
นั่นอย่างอ้วนเลย
อุ้ย บอก
ตัวยังไงเลย
เอฟเลยปั๊บอือ
ตัวยังไง โอ้เขียดหน่อยก็มีนี่
เริ่มออกหลายอย่างเลยเนาะ
เราเริ่มออกแล้ว เริ่มสีห้อนแล้ว คุบ
มันใจบ่นี่
คุบข้างคุบคุบ มก
เออ อยากเอาได้ ว้า
ปาดตัวใหญ่เลยนะ
โอ้จะขึ้นฟังแล้วอึ๊บโอ้ แบบไงนี่
เกือบสับกบ
โอ้
ตัวยังงามเลย
นี่กบหมดเลย
หลบ
แอบขนาดเลยโอ้ยโอ้ยมือเป็นตะคริว <laughs> มือเป็นหงัง
เฮ้ยมึงเป็นไง
<laughs> ก็มันนี่มันอยู่ตรงสี่มันลงมาได้มือเป็นตะคริว
นี่ตัวยังไงเลยนะนี่ เจ็บคุบด้วย
ว้าว คุบ
คุบจนตีลังกา คนตีลังกา
คุบกับมีสิน
เขียดของแซวเลย พอแล้วครับผมตัวยังไง
ลายสวยมาก
อืม
ไหน
งามครับตัวนี้
อืมลายสวยงามไอ้ ปั๊บ
พอเนาะสะเลือดเนาะ
จ้าพอแล้ว
มาลองลองเบิ่งมือนี้พี่น้อง
อืม
มันเกินขาดอยู่
ถือว่าเกินขาดอยู่ค่ะ
ครับผม
เป็นไม่อยู่ในบวกไอ้ที่ไอ้
เขาสูบน้ำเนาะ
เขาสูบปลาใส่หน่อยเนาะ
แม่นเขาสูบน้ำมาใส่
เขาสูบน้ำขึ้นมาเพิ่นก็ออก
ถือว่าบ่ทันออกเต็มที่เนาะสะเดือนปกติสีหลายกว่านี้เด้อครับผม
แมน หลาย
หลายกว่านี้อากาศมันร้อนกว่านี้หรือว่าฝนตกใส่ก็เนาะจังหน่อยเนาะ
แมนค่ะไป
เลิกแล้วเนาะเดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมในคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
กลับบ้านละค่ะ สวัสดีจ้าหมาน
กลับบ้าน